ทางด้านของพระครูวิบูลย์ธันโมภาสมอบเหรียญหลวงปู่สมชายพร้อมกับสิ่งของจำเป็นครับให้กับกำลังพลตชด.ชายแดนจันทบุรีสระแก้ว ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับพันตำรวจเอกพรชัยแช่มช้อยผู้กำกับการตชด. 11 ได้นำกำลังพลในสังกัดเข้ารับมอบวัตถุมงคลซึ่งก็คือเหรียญหลวงปู่สมชายทิตตวิริโยรุ่นช้างเผือกครับปี 2541 หรือเหรียญ2แผ่นดินนั่นเองครับพร้อมกับอาหารแห้งแล้วก็มีสิ่งของจำเป็นจากพระครูวิบูลย์ธันโมภาส เจ้าคณะอำเภอสอยดาวเจ้าวาดวัดเขาสุกิมและคณะนะครับเพื่อมอบเป็นของขวัญเป็นกำลังใจให้กับเจ้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนจังหวัดจันทบุรีและสระแก้ว พระครูวิบูลย์ธันโมภาสนะครับได้บอกว่าหลวงปู่สมชายทิตตวิริโยอดีตเจ้าวาดวัดเขาสุกิมมีความผูกพันครับกับตำรวจตระเวนชายแดนและสนับสนุนการทำงานของเจ้าที่มาโดยตลอด ถึงแม้ท่านจะละสังขารไปแล้วศิษยานุศิษย์และคณะสงฆ์ครับยังคงสืบสานเจตนารมณ์ โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้นะฮะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยกำลังพลต้องปฏิบัติหน้าที่แนวหน้าในพื้นที่สระแก้วและจันทบุรี ทางด้านของพันตำรวจเอกพรชัยแช่มช้อยก็ได้แสดงความขอบคุณไปยังทุกภาคส่วนโดยเฉพาะประชาชนที่ร่วมสนับสนุนและส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่แนวหน้า และก็ยืนยันครับว่ากำลังพลทุกนายมีกำลังใจดีและพร้อมปฏิบัติภารกิจเพื่อความมั่นคงของประเทศ